ระวังรถกันสิ ชุ่มเหลือเกิน อุ้ย งานน้อยลงนี้ ดวงตะวัน ที่เมฆ เมฆบาง ตะวัน เมฆบางเสื้อชีพเมื่อกี้ยังสวยอยู่ สาวเลย ยอ นี่งัง ไล่ยุงนู่น เอาโก้ มืดเลย วงเกตมืดเลย เขาเขาก็ลงฟาง เอ้ยเขาอังแก้วไม่ใช่เขาลงฟางอยู่ทางนู้น เขาอังแก้ว นู้นจะเป็นหมู่บ้านอังแก้ว ลบนะโก้นะ ลบนะรถมา ลบรถหน่อย ไปลบรถ ไปลบรถ แล้วก็โจรนะ อย่าโจร โอ้ยยุง อย่าโจรอย่าโจร มืดมิด มืดมิดไปหมดเลย มีดวงตะวัน ลอยดูขี้เมฆลอย ดูขี้เมฆลอย มองเห็นไหมว่าขี้เมฆลอย ก็นี้ก็นี้ลอยมองเห็นเลย ก็นี้ก็นี้ ลอยไปไหน เย็นเย็น สเล่ เอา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 ควบอะไร เอาเอา เอา หลบรถนะสะเลนะป้ารถมา สะเลป้ากลับบ้าน อุ้ยกลับบ้านป้าสะเลอุ้ย โอ้มาใบน้อย เดี๋ยวไปยุ่งเขาป้ากลับบ้าน กลับบ้านเรา <laughs> ไอ้กู โอ้ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็วสะเลป้า สะเลป้าเลยป้า ป้า อย่าไปยุ่งเขา มาแล้ว เรียกกลับบ้านแล้วควบมาเมื่อกี้นี่ ต้องเดินเข้าบ้านป้าก็เข้าบ้าน กลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะ อย่าอย่ากระโจนนะอย่าอย่าตักกระโจนนะไม่เอา ไม่ได้เดมือให้กระโจนไม่เอาอุ้ยยุงกัดก็เข้าบ้านเถอะป้า ยุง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 